เทพเจ้าเกมยิงปืนอย่างพี่ SHROUD กล่าวเอาไว้อีกแล้วครับว่า The New Agent Neon เป็นเพียงแค่ขยะ และจะไม่มีวันหยิบมาเล่นเด็ดขาด ดราม่านี้จะร้อนแรงขนาดไหน ไปฟังลูกพี่เขาวิเคราะห์กันได้เลยนะครับ เติม VR Point ราคาถูกไว ปลอดภัย 100%กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม Line แอดมากกว่า 150,000 คน ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติม เพียงแอด Line @RichManShop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift PUBG Mobile หรือว่า ROV ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เพิ่งผ่านไปไม่นานเลยครับสำหรับครั้งที่แล้วที่ลูกพี่ชาวเขาบอกว่า Chamber R9 ของเรานั้นเป็น agent ที่เห็นแก่ตัว รอบนี้ตามมาด่า Neon อีกแล้วครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าถ้าพี่ชาวของไม่ถึงเนี่ย กว่าจะชมอะไรสักอย่างนี่ช่างยากซะเหลือเกินครับ และแน่นอนครับ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วครับว่า Neon เป็น agent คนล่าสุดที่เพิ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Valorant และตอนนี้ชาวก็เชื่อว่า Neon ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีใน meta ปัจจุบัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับ หลังจากที่พี่ชาเขาได้จับ Neon นั้นมาเล่น แต่เทพก็คือเทพครับ จากที่เห็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรานี่จะให้เล่นได้แบบเฮียเขาก็คงใช้เวลาแป๊บเดียวแบบนี้ ก็คงจะทำไม่ได้ คงต้องฝึกกันแรมวันแรมเดือนกันเลยนะครับ แต่หลังจากที่เฮียเขาเล่นไปไม่นานเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลแบบนี้ครับ จริงอยู่ที่ Neon ในตอนนี้เป็น agent ที่เร็วที่สุดในเกม Valorant เลยก็ว่าได้ แต่ว่า agent คนนี้ไม่มีความสามารถพอที่จับลงแข่งได้ เพราะว่า skill ในแต่ละ skill ของเธอนั้น มีความก้าวร้าวหรือว่า aggressive มากเกินไปในการใช้งาน และไม่สามารถนำมาทำประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ และถ้าเรามาวิเคราะห์แต่ละ skill ดูแล้วเนี่ย มันก็มีส่วนที่จริงครับสำหรับที่เฮียเขาว่า Signature Skill เพิ่ม speed และสไลด์ได้ครับ รวมถึง skill ultimate ที่ยิงสายฟ้าได้ แต่ถ้าเจอผู้เล่นระดับสูงแบบที่เฮียเขาเจอกันอยู่แล้ว ที่เป็นเทพสงครามแม่นกันอยู่แล้วครับเนี่ย ยกตัวอย่างในตอนที่เรากำลังจะสไลด์หรือว่าแงนแงนแงนวิ่งแบบถือปืนไม่ได้ฮะ หรือว่าเราจะใช้ยิงสายฟ้าอยู่นี้ อาจจะเปิดให้เหล่า pro player นั้น ยิงเม็ดเดียวเข้าที่หัว ดับเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสกิล Fast Lane กำแพงสายฟ้าของ Neon นั้น ที่สามารถโดนเคาน์เตอร์หรือว่าโดนสวนง่ายๆอย่าง Fault Line ของ Breach หรือว่าอาจจะโดน Prefire ดับเอาระหว่างตอนที่กำลังวิ่งเข้ามาก็ได้นะครับ และถ้าใช้ไม่ดีเนี่ยอาจจะบังวิสัยทัศน์ของทีมตัวเองได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะส่งผลร้ายมากกว่าส่งผลดีแน่นอนครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า agent ตัวใหม่มักเนื้อหอม และถูกให้ความสนใจอย่างล้นหลามอยู่เสมอ และในตอนนี้ Neon ก็เป็นที่สนใจอย่างมากครับผม แน่นอนครับ pick rate สูง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า win rate จะสูงเช่นเดียวกันนะครับ และเมื่อ agent Neon ได้ถึงมือ SHROUD ในที่สุด เขาก็กล่าวว่าเป็นตัวละครที่ขยะมากครับ แต่ว่าเล่นแล้วสนุกนะ สไลด์ก็ได้ ถึงจะเล่นสนุกแต่ก็ไม่เหมาะสมกับ meta ของ pro player ณตอนนี้ ผมนี่เห็นใจแทน character design หรือว่าคนสร้างตัวละครเลยครับ โดนด่าซะขนาดนี้ และยังพูดต่ออีกนะครับว่า โดยรวมแล้วสกิลต่างๆของ Neon น่าเล่น น่าสนุก แต่ประโยชน์ของสกิลนั้นอยู่ในระดับต่ำเมื่อต้องเทียบกับ agent คนอื่นๆ ถึงเราอาจจะไม่เห็น Neon ในเวทีการแข่งขัน แต่ SHROUD ก็เชื่อครับว่า เธอยังเป็นที่นิยมในแมตช์ unrated เพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุก แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่า Riot จะปรับปรุงสกิลของ agent คนนี้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ SHROUD กล่าวเอาไว้ทั้งหมด แต่ขอโทษนะครับ ถ้าจะ rework หรือจะปรับสกิลได้เนี่ย ได้โปรดรีบปรับหรือว่า rework Yoru ก่อนนะครับ pick rate ตอนนี้ไม่ถึง 10%แล้วครับผม แทบจะไม่มีใครหยิบมาเล่นแล้ว แทบจะไม่ใช่ agent ของเกมนี้แล้ว แทบจะเป็นตัวที่น่าสงสารที่สุดภายในเกมนี้แล้วครับ อันนี้พี่ชาวไม่ได้กล่าวนะครับ ผมกล่าวไว้เอง แต่ส่วนตัวของผมนั้น ผมคิดว่า Neon เป็น agent ที่ถือว่ามีประโยชน์และโอเคมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับโยรุกำแพงไฟฟ้าใช้ก็ได้เร็วไม่เหมือน Phoenix คุมพื้นที่ได้ไกลมาก ๆ stun ก็ได้ครับ สไลด์เข้าซ้ายฉีกเป้าศัตรูก็ได้ครับสำหรับคนที่ tracking แม่น ๆ แล้วเนี่ย สายฟ้าก็ใช้ยิงระหว่างแงนได้ครับผม damage ก็เอาเรื่องเลยนะครับ และถ้า stun ได้อย่างคม ๆ เนี่ย เคลียร์มุมเอาได้ง่าย ๆ เลย ทั้งสไลด์ทั้ง stun กำแพงไฟฟ้าก็มีประโยชน์เอาเรื่องเลยนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ในระดับ Immortal ขึ้นไป ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าจริงๆแล้ว พวกเขาคิดยังไงกับ agent คนนี้ อาจจะมีความเห็นตรงกับพี่ชาวเขาหรือเปล่า หรืออาจจะใช่หรืออาจจะไม่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แสดงความเห็นกันมาได้นะครับ และเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับ agent คนนี้ หรือว่าความเห็นของพี่ชาว ก็ใส่กันมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับ และใครอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหน แนะนำกันได้เต็มที่เลยนะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย หรือว่า direct message มาที่เพจ Facebook BoonBooGaming ได้นะครับ และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ